นี่เรากำลังจะไปขึ้นสกายวอล์กที่เขาค้อแล้วนะคะ ว้าวทางชันเหมือนกันค่ะ เนี่ยเดินมาจากด้านนู้นค่ะ บอกมาใส่ไม่ได้
อันนี้ม้าใส่ได้ค่ะ อันนี้
บอกว่าทำไมไม่ใส่
อันอันนี้ม้าจะใส่ค่ะ อันนี้ของม้านะคะ
ไม่ เราเราเราขึ้นตรงนี้แล้วลงทางนี้ไหม
อ่า
นู่นเขามีทางลงนู่น
เดี๋ยวนะ
รอเอา
ไหนขอ
ทำไมเขาไม่ให้พิงอ่ะ ลงทาง
ใส่ไม่ได้
พ่อได้ใส่เขา
อันนะแม่บอกว่าเท่าไหร่ก็รอ พอมาตรงนี้บอกจะรอตรงนี้เหมือนกัน
ไม่ไหวแล้ว
อายะบอกก็จะรอเหมือนกันแต่ว่ารอไม่ขึ้น
เออ ไม่ไม่รออะไรล่ะเขาบอกเขาต้องไปลงตรงนู้นเดี๋ยวฉันก็นั่งรออยู่คนเดียวสิ
เวลาอยู่ไรอันน่ะรอพอพอแล้ว
ยืนเท่าไหร่ก็ยืนได้แต่ไอ้นี่แหละ
เอาแล้วยกขาไม่ขึ้นแล้วแม่แล้ว
เราก็ยกขาไม่ขึ้นเหมือนกัน
พร้อมมากเลย
ไปไว้ไหนวะ
เนี่ยอ้อยก็ยกขาไม่ขึ้น
เขาจะเก็บบัตรตอนไหนอ่ะ
ไก่บอลนะคะแม่แม่เราพร้อมมากเลย
พร้อมสิ
กำลังจะขึ้นบันไดไปแล้วค่ะ
หนึ่ง
โอ้สูงมากเลย
แล้วอ้อยจะขึ้นได้ไหมเนี่ย
ประมาณตึกห้าชั้นเลยแม่ ฝึกซ้อมในการรอคอยชมไลอันมา
สอง สาม
ตอนนี้แม่ขึ้นจิ๊บจิ๊บอ้าวแม่อ้อยบอกว่าแม่
สี่ ห้า
เอาโบกมือแบบ
อ้อยจะไหวไหม
อาจจะลุกขึ้น
นางงามเลยค่ะ
อ่ะ
ไหมอ่ะ
นางงามขึ้นเครื่อง
โอ
ปวดหัว้เข่ากระดูก
ยแข็งแรงทุกคนเลยแม่อ้อย
กระดูกทับเส้น
แม่อ้อยสู้สู้
ค่ะ
กระดูกทับเส้น
เออเส้นทับกระดูกลูกบอก
ไม่ไม่อ้อยอะเส้นทับกระดูกอะ
ดูเออลูกบอก
วันนี้เราจะไปสกายวอล์คค่ะ
เต้นขนาดเนี้ยเขาบอกเต้นขนาดเนี้ยเส้นทับกระดูกแล้วแม่เอาเท้าที่
แม่ แม่แข็งแรงมากเลยค่ะหลังจากฝึกความอดทนในการยืนคอยไลอันมา
ขาที่ไม่มีแรง คอยไลอันแปดชั่วโมง
วันละแปดชั่วโมง เดินขึ้นบันไดแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
ยายเกาะให้แน่นนะเกาะสองมือให้แน่น
ฮายะฮายะบอกจะคอย
เกาะเกาะเกาะให้แน่นนะแปน
จะคอยไม่ขึ้น บอกให้เอาดูท่าขึ้นซะก่อน
ไม่มีแรง
ฮายะท่าขึ้นแข็งแรงมากเลยค่ะ เวลาไปไหนไปไหนเนี่ยฮายะจะช่วยครูเกตหิ้วของหมดเลยบอกว่าครูเกตแขนไม่ดีแขนเจ็บ ฮายะรับภาระหมดเลยวันนี้ช่วยหิ้วอะไรได้บ้างเนี่ยฮายะ เอาตัวเองไม่รอด วันนั้นลงเครื่องบินไงครูเกตหิ้วกระเป๋าน่ะกาจะรอช่วยฮายัตฮายัตแย่งของไปอีก เราไม่ได้ช่วยเขามาช่วยเราอีกอ้าวแม่เราไปแล้วไม่สู่ไว้เจ็ดสิบเอ็ดบอกจิ๊บจิ๊บ คนนำแทบน่ะคือเจ็ดสิบแปดค่ะ ตามด้วยหกสิบสองและเจ็ดสิบสอง เดี๋ยวคนหกสิบห้าจะขึ้นแล้วค่ะ เอาหกสิบห้าพร้อมนี้อยู่บนจุดชมวิวเลยนะคะสวยมาก ที่สกายวอล์คเขาค้อค่ะ คุณแม่เราเดินแบบ ขึ้นมาเป็นไงหอบเลยไหม หอบเลยประมาณ เอ่อพักละสิบขั้นเนาะยี่สิบสามประมาณสี่สิบกว่าขั้นค่ะบันได เนี่ยเราขึ้นมา เดี๋ยวเราลงด้านโน้น ว้าวสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปตรงนี้ไอวอล์กนะคะตอนนี้แม่แม่เรากำลังเดินกันค่ะสวยมากเลยค่ะแม่สู่แอคชั่นนะยากำลังจะแปลงร่างเป็นอินทรีแล้วค่ะหลังจากที่เมื่อกี้เดินมาแบบย่องแย่งมากเลยค่ะ สะพานกระจกนะคะ นี่สวยมากเลยค่ะสกายวอล์กแล้วนะคะ หลังจากที่เก็บภาพสวยๆแล้วก็จะเดินลงด้านโน้นโทษนะคะ
อ่ะไม่ต้องแย่งกันเดินเดินทีละคน
แม่พอดีถ่ายคลิปเดี๋ยวมาจะบัง
เหมือนกับที่เราไปนู่นไง
ลมพัดช่วยปลิวมา
ช่วยพลิ้วมาเยือกเย็น
เยือกเย็นอุรา
พา
พาให้ชื่น
ไป
ลมเย็น ลาลื่นชุ่มชื่นลื่นหรือไทย เมื่อสน ต้องลม
แล้วอะไรอีก แปมวิไล แล้วอะไรอีกฮะ
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้ว ตอนนี้แม่ๆเราขึ้นรถไฟแล้วค่ะ จะชมวิวค่ะ รถไฟค่ะ ออกแล้วค่ะ รถไฟจิ๋วเขาค้อนะคะ เราจะผ่านทุ่งทานตะวันแล้วค่ะ เพชรบูรณ์ สกายวอล์คที่เราขึ้นเมื่อกี้เลยค่ะ บรรยากาศสวยมากเลย ที่เขาค้อนะคะ รถไฟจิ๋ว มาเราเที่ยวชมวิวค่ะ ว้าว จุดนี้ไฮไลท์เลยค่ะ บรรยากาศสวยมาก ว้าว คือห้ามเอียงซ้ายนะคะ เอียงซ้ายข้างล่างคืออันตราย มีคนเก็บภาพค่ะ ตอนนี้เราจะเข้าอุโมงค์แล้วนะคะ เข้าอุโมงค์แล้ว ว้าวบรรยากาศใช้ได้ค่ะ วิวสวยมากเลยค่ะ จุดนี้เป็นจุดที่เราผ่านมาตอนที่เราจอดรถ ตรงนี้เหมือนสนามเด็กเล่นเลยค่ะ มีเครื่องเล่นเยอะแยะเลย วิวสวยค่ะ โอ้ด้านนู้นเป็นเหวเลยนะคะ ถึงที่หมายแล้วค่ะ